ทำไมผมบอกได้ว่าปตทนี่คือจุดเริ่มต้นนี่มันพวกมันเนี่ยพยายามพยายามจะบีบคำว่ารัฐวิสาหกิจออก มันเตรียมนะก่อนที่มันจะไปก่อนหมดอำนาจมันกะจะยึดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงการประปา ผมคุยกับเพื่อนผมเยอะแยะเลยที่อยู่ในนั้นก่อนที่มันจะ มีปัญหามันแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเลยไอ้คนไหนที่มันหยิบยื่นได้มันหยิบยื่นให้ในสหภาพนี่ผมพูดได้เลยนะ มันเอาที่ของหลวงที่ของราชพัสดุอะ ฮะ ที่พวกเราทำอะปักเสาพาดสายผ่านป่าเนี่ย มันจะยึดได้ไง ไอ้นี่ท่อแก๊สคุณยึดเสร็จแล้วคุณจ่ายแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่าภาคหลวง เอาเปรียบไหมครับ แล้วมันได้กำไรมันกอบโกยมันคืนอะไรให้เรา อ่ะทำไมผมต้องใช้ไฟแพงแก๊สแพง แล้วยังมีหน้าไปสั่งสิงคโปร์นะ สิงคโปร์นี่บริษัทเป็นบริษัท dealer ที่ไม่มี tank farm ที่ใหญ่เลย มันสั่งด้วยคอมพิวเตอร์แล้วมันมีหน้ามาเข้ามามานั่งสั่งอยู่ตรงนั้น แล้วมันนั่งกินเปอร์เซ็นต์อยู่ ไอ้พวกนี้คือพวกล้างผลาญ ลูกน้องทักษิณมันทั้งนั้น เหมือนไอ้สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะ ผมอยู่สุวรรณภูมิทำระบบโทรคมนาคมอะนะ มันมาสั่งบอกยังไงก็ต้องตั้งให้ได้เสา เสาต้นนั้นสูงสี่สิบเมตร เขาไม่ให้ตั้งวิทยุการบินมันไปขวางแนวเรดาร์ บอร์ดของการท่าอากาศยานส่งคนมาถามว่าทำไมไม่ได้ เขาบอกว่าไงรู้ไหม พ่อทักษิณก็สั่งเขาไม่ได้ ทุกวันนี้ยังตั้งไม่ได้เลย เราต้องแข็งไง ผมอยู่ในส่วนของวิศวกรรม วิศวกรรมระดับชาติ เรื่องแก๊สเรื่องน้ำมันนี่คือสิ่งที่ safety ที่สุดแต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นในอ่าวไทยแล้วมันกำลังจะเกิดที่สมุยอีกผมบอกให้เลยนะผมไม่ได้ใช้กรีนพีซ สามสิบกิโลห่างจากสมุยอ่ะได้ยินยังฮะมีสามบ่อปตทเตรียมที่จะขุดเจาะสำรวจโดนเบรกอยู่ตอนนี้ มันฝ่าได้หมดฮะ ไอ เอ อี เอ บ้าบออะไรขึ้นมาเนี่ย มันทำได้หมดแล้วครับ นี่คือคุณคุณต้องเข้าใจว่ามันจังไรอ่ะ หมดเวลาแล้วผมต้องขอเวลา วันหน้าจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังมากกว่านี้ว่ามันกินกันยังไงในระบบเจ็ดชั่วโคตร สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ ผมเป็นห่วงคืนนี้ผมก็จะนอนพักแรมค้างคืนกับพี่น้องที่สวนลุมพินี ลูกผู้ชายคนนี้ลำบากก็ทน ร้อนก็ทนหนาวก็ทน เพราะหัวใจของผมคือพี่น้องประชาชน พูดความจริงจากใจ ไม่เคยตาย พูดทั้งกายทั้งใจให้คนฟัง คำเบ้าของจาชาติคือหินหนักหมื่น ทิมใส่น้ำจมมิ่งบ่อฟู่พี่น้องเอ้ย หักพี่น้องหลายเด้อ อยู่หมองนี้กะฮักอยู่ต่างจังหวัดกะฮักหลายเด้อ ต้องขออภัยสำหรับพี่น้องที่ จะขึ้นมาพูดนะครับเดี๋ยวผมจะให้โอกาส ในวันถัดไปก็แล้วกันนะครับ พี่ ทำไมเขียนภาษาขอมให้ผมนะ พี่เขียนภาษาไทยให้ผมหน่อยไม่ได้เหรอ ทำไมเขียนภาษาขอมให้ผมอ่ะ ผมเลยอ่านไหมพี่น้องครับ อ๋อ จะร้องไห้ใช่ไหมพี่ โอเคครับพี่จิ๋มจะกล่อมพี่น้อง เป็นบทเพลงที่กันมาจาก ลมปากของพี่จิ๋มเองครับนักร้องเสียงดีจาก เวทีประชาชนคนรักประชาธิปไตยครับพี่น้อง
หลับกันหรือยังคะเนี่ย โอ้แต่ดูท่าทางนั่งกันสบายเลยเนาะ ดึกแล้วนะคะก็ไม่ไม่ดึกหรอกนะคะแต่ว่าฟังเพลงสบายๆดีกว่านะเพราะเพราะเป็นเพลงแผ่นพวกแผ่นดินของเราเนี่ยนะคะเพื่อเพลงรักชาติเนี่ยนะก็เอาเป็นว่าจะกล่อมเพลงแรกด้วยเพลง ความฝันอันสูงสุดดีไหมคะ <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะ หิวกันไม่เอ่ยไม่หิวเนาะ ทานเยอะแล้ว <laughs> เป็นคนแจกวันนี้เดินแจกอิ่มมากเลยใช่ไหม <laughs> ดีแล้วค่ะดูแลตัวเองนะเรายังมีเวลาที่จะต้องทำกิจการอยู่อีกเยอะนะคะเพราะฉะนั้นให้ตัวเองเราสบายไว้และอิ่มไว้จะได้นอนหลับใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะได้มา ต่อสู้ ดูเอ่อดูเอ่อแล้วแต่ว่าจะทำยังไงกันต่อไปนะคะงานนี้เป็นงานใหญ่ก็ต้องใจเย็นๆนะคะแต่นี่เราก็มาไกลแล้วนะเลยครึ่งแล้วค่ะเหลืออีกนิดนึงนะคะอดใจอีกหน่อยนึงนะคะก็คงจะ สำเร็จตามที่เราต้องการนะคะในเมื่อเราตั้งใจมากันแล้วใช่ไหมค่ะ นี่แค่ยกแรกนะคะมันยังมีอีกยกที่สองยกที่สามซึ่งพวกคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ใช่ยกสองยกสามแล้วป่วยอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะต้องแข็งแรงนะคะเราจะได้ไปได้อย่างสบายนะคะเมื่อเราตั้งใจแล้วเราต้องทำให้สำเร็จนะคะ เมื่อเช้านี้ใครตื่นกี่โมงมั่งเอ่ย ใครตื่นกี่โมงมั่ง โอ้โหตีสี่ใครตื่นตีสี่คะเนี่ย นอนที่นี่หรือเปล่าคะ อ๋อไม่ได้นอนแต่ตื่นตีสี่แล้วใครนอนที่นี่คะ อ๋อนอนที่นี่เหรอคะกลางเต็นท์เหรอคะ อุ๊ยนอนกลางหญ้าเลยโอ้โหนับถือนะคะนับถือจิตใจมากเลยตบมือให้ตบมือให้
พี่เต็มครับผมว่าบารมีพี่แรงพี่พูดเท่านั้นก็กล่อมพี่น้องได้แล้ว ซีดีไม่อ่านครับ <laughs> ฉะนั้นครับ เอาสดๆไปเลยสักหนึ่งเพลงครับพี่น้องปรบมือสวดๆให้พี่ติ๋มหน่อย
ดีๆไม่อ่าน เอานะคะสดๆนะคะถ้าเกิดยังไงก็อภัยให้กันด้วยเพราะว่าเสียงก็ แหบพอประมาณนะนะคะ เพราะเมื่อเช้าเมื่อกลางวันนี้ก็โดนแดดกันสาหัสคือไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะแต่ก็วุ่นกันอยู่ตรงแถวนี้เหมือนพวกคุณนะคะแดดก็แรงนะคะ ถ้าเกิดไม่ค่อยจะนั่นก็อภัยให้กันด้วยนะคะ ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกลมโห มกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพอง จะยอมตายหมายให้เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เรลวนภวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือ ปณิธานที่หานมุ่ง ไม้พดุงยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานปานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้ แม้ถูกเยิน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไท ย ขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ครับขอบคุณพี่จิมมากครับที่กล่อมบทเพลงสุดท้ายเพลงเดียวนะพี่นะ โอเคครับ
อีกเพลงหนึ่ง
ครับพี่น้องครับเรา
โอเคค่ะ
ร่วมกันชม เวทีแห่งนี้ การเคลื่อนไหวองคาพยพต่างๆ ของการชุมนุมเพื่อทวงคืนประเทศไทยโดยกองทัพประชาชนเรามาพอสมควรแล้วนะครับ แต่ ข่าวหนึ่งที่ผมจะบอกเผื่อพี่น้องที่พักอยู่ตรงนี้นะครับหิวข้าว ดึกๆดื่นๆนะครับ เต็นท์ครัวหนูดีอยู่ขวามือผมอยู่ตรงนี้นะฮะครัวหนูดีนะครับจะมีข้าวเหนียวขนมปิ้งมาแจกให้พี่น้องมาทานได้ว่างั้นครับเต็นท์อยู่ตรงนั้นนะครับถ้าดึกๆดื่นๆก็ขอรับประทานอาหารได้อย่าปล่อยให้หิวนะครับ พี่น้องครับ ปิดท้ายของเวทีแห่งนี้ท่านจะได้ พบกับท่านเสนาธิการซึ่งร่วมสุขร่วมทุกข์ผมทราบว่าท่านมาตั้งแต่ตีสี่ที่มาอยู่เวทีแห่งนี้ร่วมกับพี่น้องนะครับ ถึงเวลานี้ก็จะได้เรียนเชิญท่านขึ้นมาชี้แจงกับพี่น้อง ที่อยู่ทางบ้านและที่อยู่ที่เวทีสวนลุมพินี ในที่แห่งนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีนะครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับก็สวัสดีครั้งหนึ่งครับ เมื่อเช้า ผมก็ขึ้นเวทีแล้วก็ ปลุกหลายๆท่านนะครับ แล้วก็มีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเราก็แก้ไขไป เรา ดีใจนะครับที่ท่านเข้าใจเรา มันมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่อาจจะไม่ถูกใจท่าน มีสิ่งหลายมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะไม่สามารถทำให้ท่านเข้าใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เราจำเป็นที่จะต้อง ปิดบัง แต่ไม่ได้อำพรางเราปิดบังนะครับเพราะว่าถ้า ตำรวจ หรือรัฐบาลรู้เขาก็จะมา ขัดขวางไม่ให้เราทำในสิ่งนั้นนะครับ ประกอบกับ พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณก็พูดได้แล้วว่า พลังแค่นี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ แสดงความหมายถึงกองทัพประชาชนได้อย่างครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นบางท่านก็อาจจะโกรธว่า มาจากที่แดนไกลแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์อะไรมากมายแต่มีประสบการณ์ที่เสียอ้าย ครั้งนั้นเนี่ยคน ห้าหมื่น คนนะครับคน ห้าหมื่น คน ต่อมาเมื่อเร็วๆนี้เอง เมื่อนาง ยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเข้ากระทรวงกลาโหม ผมก็เป็นคนหนึ่ง ที่ร่วมกับ พลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณ